รหัส FL ค่ะ รหัสต่อไป FL ค่ะ คุณพี่ตัวนี้ งานหนังโทโกลายลิ้นจี่ โทโกลายลิ้นจี่ โอ้ขออภัยขออภัยโทโกลายคาเวียแม่ค้างเมาโทโกลายคาเวียค่ะคุณพี่นะคะ คุณพี่เป็นงานไซส์เล็กกระทัดรัดสามารถใช้คู่กับกระเป๋าสะพายได้ทุกรุ่นทุกแบบ สำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าของเขาค่ะจะอยู่ที่4 นิ้วครึ่งนะคะฐาน 4.5 ความสูงอยู่ที่ 3.5 4 ครึ่งคูณ3 ครึ่ง 4 ครึ่งคูณ3 ครึ่งเทียบกับฝ่ามือคือประมาณนี้คุณพี่นะใบเล็กๆกระชับกระชับเลยช่องด้านหน้าค่ะคุณพี่ที่เป็นฝาปิดตรงนี้เปิดขึ้นมาจะเป็นลักษณะทรงกล่องคุณพี่ใส่เหรียญเป็นกำมือได้เลยเป็นงานกระดุมแป๊กสีทองนะคะปึ๊บแบบนี้ด้านหลังจะมีช่องล้วงเสียบสลิปให้1ช่องตามด้วยตรงกลางตรงนี้จะล็อกด้วยกระดุมแป๊กเปิดมาด้านในค่ะสามารถใส่การ์ดได้8ใบ2ข้างซ้ายขวา8ใบช่องด้านบน1ชั้น690 บาทค่ะสำหรับรุ่นนี้เนาะราคาป้ายของเขา 1,000 กับ 80 บาทค่ะราคา CF คือ690 บาทคุณพี่มี6สีให้เลือกสีที่1ค่ะ FL กาแฟอันนี้ใส่แบงค์พันได้ นึกขึ้นได้ว่ามีคาดเอวอยู่ตรงนี้กัญญาทดลองใส่ให้ดูใส่แบงค์พันให้ดูเพราะว่าหลายๆไลฟ์ยังไม่เคยทดลองใส่แบงค์พันให้ดูการ์ด8ใบนะคะแล้วก็ช่องธนบัตรเนี่ยอยู่ที่ด้านบนแบงค์พันคือใส่แบบรวมนะคุณพี่ ขยับซ้ายขวาได้เล็กน้อยและเสียบลงไปจนสุดเนี่ยจะมองไม่เห็นธนบัตรนะคะนี่ใส่ได้นะแบงค์พันตามด้วยช่องเหรียญ ด้านหน้า ปึ๊บ เหรียญนะคะคุณพี่ ทดลองใส่แบบ1กำมือ โอเคอยู่นะช่องเหรียญตรงนี้รอดนะคุณพี่เวลาใช้งานคือกางออกมาอย่างนี้แล้วหาเหรียญคือแบบกว้างมากฝากระเป๋านี้คือกว้างมากนะคะแล้วก็เทออกมาแบบนี้สบายเลย นะคะใบนี้ FL ค่ะคุณพี่ ทั้งหมดทั้งมวล6สีพร้อมส่ง690 บาทค่ะคุณพี่690 บาท FL สีด้านบนสุดคือกาแฟนะคะ FL กาแฟค่ะคุณพี่ตามด้วย FL กากีค่ะกากีจะออกสีครีมเข้มๆครีมเข้มๆ FL ดำนะคะ FL ดำตามด้วย FL L แดง L FL แดงแดงตัวนี้เป็นแดงเลือดนกค่ะคุณพี่แดงเลือดนกคือจะแดงเข้มขึ้นมากว่าแดงสดนิดนึงนี่ใบนี้คือแดงสดนะคะอันนี้แดงเลือดนกตามด้วย FL เหลืองและใบสุดท้ายคือ FL ตาล